อร่อยแบบ นอนหลับแล้วฝันเห็นเลยแก
<laughs> อุ้ยขนาดนั้นเลยจริงๆสวัสดีค่ะทุกคน
จริง จริง
วันนี้เกดจะพาไปทานอาหารไทยที่ปอยเปตค่ะ ชื่อร้านสำรับไทยค่ะ ร้านสำรับไทยตั้งอยู่บนชั้น 2 ของสีสันมอลค่ะ สีสันมอลตั้งอยู่ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้คือไฮโซสกายหรือว่าเกนติ้งสกายนั่นเองค่ะ แล้วตรงนั้นคือหน้าด่านค่ะ ร้านสำรับไทยอยู่บนชั้น 2 ของสีสันมอลค่ะ เมื่อเราเข้าประตูสีสันมอลมาแล้วอะค่ะ มองไปซ้ายมือจะเป็นเซเว่นค่ะ เราจะขึ้นบันไดนี้ไปค่ะ ร้านสำรับไทยอยู่บนชั้น 2 ค่ะ ขึ้นมาชั้น 2 แล้วก็เลี้ยวซ้ายเลยนะคะ อันนี้เป็นร้านสเต็กค่ะ ร้านที่เราจะมาร้านสำรับไทยค่ะ อยู่ร้านที่ 2 ตรงนั้น ขอดูเมนูเขาหน่อยนะ อาหารก็หน้าตาดีนะคะ แล้วก็ราคาไม่แพงด้วยค่ะ นี่ค่ะสำหรับไทยค่ะ เปิด 10 โมงถึงเที่ยงคืนค่ะ เขามีไลน์ด้วยนะคะ ไว้สำหรับจองค่ะ อาหารหน้าตาดีทุกอย่างเลยค่ะ วันนี้เกดมากัน 5 คนค่ะ เกดพาพี่สาวแล้วก็หลานชายแล้วก็เพื่อนมาค่ะ ร้านเขาก็ไทยๆนะคะ บรรยากาศดีค่ะ นั่นค่ะโตเกต <laughs> มากันสักพักแล้วเกดมัวแต่ไปถ่ายข้างนอกอยู่ กินน้ำอะไรกันน่ะ
สวัสดีค่ะ
จำได้ไหมคะจำได้ไหมคะ ใครคะ
ใครคะสุจิตายานนท์นะคะแต่ตอนนี้
มีแฟนแล้วค่ะแฟนมาด้วยนี่เปิดตัว
มีแฟนแล้วฟัง อะไรนะ
โอ้ยอาย ไม่อาย นี่ค่ะ นี่พี่สาวเกดกับหลานชายค่ะ
อันนี้ ชานมเย็นอันนี้
อันนี้ของเกดเป็นน้ำลำไย แก้วนั้นเป็นอะไรคะ อัญชันใช่ไหมคะ
อัญชัน
อัญชันมะนาว แล้วของตูนล่ะ ชาไทย
ชานมเย็น
ชานมเย็นเขาเรียกชาไทยจ้ะ
ชาไทยโอเค
สวัสดีครับเดี๋ยวขออนุญาตแนะนำอาหารร้านสำหรับไทยนะครับอย่างแรกครับผม
ค่ะ
จะเป็นส้มตำปูปลาร้านะครับ
โอ้ยหน้าตาดีมากเลยค่ะ
อย่างที่สองครับเป็นกุ้งคั่วพริกเกลือครับ
คั่วพริกเกลือค่ะ
อย่างที่สามครับแกงส้มชะอมกุ้งครับพริกแกงตัวนี้เราทำเองนะครับ แล้วก็อย่างที่สี่เป็นเนื้อปูผัดผงกะหรี่ครับ
เว้ยน่าทานมากเลยค่ะตอนนี้ค่ะ
อย่างที่ห้าเป็นน้ำพริกไข่ปูนะครับอันนี้เป็นแบบฉบับของแบบทางใต้เลยครับ
ร้อย
เดี๋ยวนะคะ
ได้
อย่างที่หกจะเป็นขนมปังหน้าหมูนะครับ
อ๋อ เดี๋ยวนะ
ทานกับน้ำอาจาดนะครับ
ค่ะ อันนี้เป็นขนมปังหน้าหมูเดี๋ยวขอ
อาหารน่ากินทั้งนั้นเลยอ่ะ
อาหารน่ากินเนาะแล้วก็ขอโชว์หน้าหมูหน่อยนี่ น่ากินมากเลยค่ะ
แล้วก็อีกหนึ่งอย่างครับเป็น
อะไร
ผัดผักบุ้งหมูกรอบครับผม
ผัดผักบุ้งอ๋อหน้าตาดีมากเลยอ่ะ น่ากินมากขอบคุณค่ะ นี่ค่ะปูผัดผงกะหรี่ น่ากินเนาะ
น่ากินน่ากินจังเลยเดี๋ยวลองชิมดูก่อนอร่อยไหม เราอยากเราเลย เอาเมนติ๊กด้วยผัดกรามป่ะ เนี่ยตอนนี้เขา
อร่อยเปล่า ตื่นมาจ้ะ
ชิมเป็นอาหารบ้าง
อยากกินอันนี้มากเลยขออนุญาตย้ายที่นะ อันนี้เป็นน้ำพริกไข่ปูค่ะเกดอยากลองชิมมาก อืม ไข่ปูเต็มเต็มคำ อืมอร่อยค่ะ อร่อยไข่ปูมากเลยอ่ะ
เฟนูบอกว่า จานนี้อร่อยมากเลยค่ะอันนี้เป็นกุ้งคั่วพริกเกลือใช่ไหมคะ
ใช่กุ้งคั่วพริกเกลือโอ้ยกู๊ดเก่งมากเลยจำชื่ออาหารได้ด้วย
อร่อย อาหารอร่อยก็ต้องจำได้นะคะพี่เกดเดี๋ยวหนูลองชิมเมื่อกี้เฟนชิมนี่หนูลองชิมเอง
แล้วบอกพี่ด้วยนะว่าอร่อย
เมื่อกี้เฟนบอกว่าอร่อยตอนนี้หนูลองชิมเองว่าอร่อยจริงหรือเปล่า
มันต้องมีสูตรใช่ไหม
อืมใช่ อร่อยจริงเนื้อมันหวานเลยอ่ะ
ไม่ได้นะเราจะไม่เชื่อนะเราต้องชิมเอง <laughs> อยากชิม ขออนุญาตใช้มือเพราะว่ามันตัวใหญ่มากนี่ อืม อ๋อรสชาติจัดจ้านมากเลยค่ะ เข้มข้นมาก อืม อร่อยมากเลยค่ะ อร่อยอย่างที่อยากจะกินเลยค่ะ อืม
พี่เกดไม่แกะเปลือกเหรอะคะ
ฮะ อืมความอร่อยมันอยู่ที่เปลือกนะตูด
จริงเหรอ
อืมใครเขาแกะเปลือกทิ้งกันพี่ไม่เคยทิ้งเลยนะ เฮ้ยชอบกุ้งที่สุดเลยอ่ะ อร่อยมากเฮ้ยอันนี้ขายดีมากเลยแสดงว่าอร่อยอ่ะ คนตักกันไปเยอะแหละ เราต้องชิมนะ
มันจะเป็นฟัง
อร่อยมากเลยเนาะตูด
ไม่เรือหรอก
กุ้งอ่ะ
กุ้งอร่อยมาก
อร่อยมาก
แฟนหนูก็บอกว่าอร่อย
นี่ ผัดผักบุ้งหมูกรอบ
โอเคมาแล้ว
อื
เดี๋ยวลองชิม
ม
ลองกินตามพี่เกดบ้าง กินทั้งเปลือก
อืมรสชาติอร่อยมากอ่ะ
พี่เกดบอกว่ากินทั้งเปลือกอร่อยมากลองกินดูอร่อยจริงหรือเปล่า
ไม่โกหกหรอกตูนไม่โกหก
ผมประกอบ
อืมใช่ของมันกรอบไง
อืม
อืม
แล้วมันเข้มข้นมากเลย่มันอร่อยมากเลยอ่ะ
ใช
แต่ดูไม่เชื่อดูนี่หมดแล้ว <laughs> หมดแล้ว
หมดแล้วไม่เหลือแล้วค่ะ จริงอร่อยจริง
อยากกินส้มตำมากมาชนหน่อยตุ๊ดเย้ <laughs> รสชาติเป็นไงโอเคไหม
โอเค
อร่อยสู้พี่ได้ไหม
ใส่ได้
น่ากินมากตุ๊ดบอกอร่อย อืมส้มตำรสชาติดีค่ะ อร่อยสู้ฝีมือเกดได้เลยอ่ะเกดเป็นคนที่ชอบตำส้มตำมากใช่ไหมตุ๊ด
ใช่
แล้วก็อร่อยมากด้วย
ผัดบุ้งหมูกรอบนี่ รสชาติอร่อยรสชาติมันหอมนะมันไม่ใหม่กินแล้วอร่อย รสชาติอะรสชาติมันเข้มข้นอร่อยดี ឆ្ងាញ់ឆ្ងាញ់មែនទែនមិនមែនឆ្ងាញ់ធម្មតាទេ
อ๋อการันตีโดยตุ๊ดใช่ไหมชะงันคลังใช่ไหม
ឆ្ងាញ់ខ្លាំងឆ្ងាញ់គឺឆ្ងាញ់បែបចប់ចិត្តតែម្ដងមិនមែនឆ្ងាញ់ធម្មតាគឺឆ្ងាញ់ឆ្ងាញ់បែបចប់ចិត្តនឹកឃើញតកួនឆាជ្រូកបំពង
อ๋อแปลหน่อยสิแปลหน่อยสิ
อร่อยแบบติดใจเลยค่ะคือว่า อร่อยแบบ นอนหลับแล้วฝันเห็นอีก
<laughs> อุ้ยขนาดนั้นเลยจริง
จริง จริง
ๆตัวใหญ่มาก
อ่ะ
ได้ประมาณ
อ่ะลองกินดู
งานเนาะ
อร่อยใช่ไหมឆ្ងាញ់เนาะ โอ้ยเอาไปได้ មួយ
อิจฉาเนาะ อิจฉาเนาะแกงส้มอะค่ะ มันรสเข้มข้นมากเลย เหมือนเวลาเราไปใต้แล้วเราก็ไปกินแกงส้มใต้อะค่ะแบบนั้นเลยอร่อยอร่อยอะชอบ ดูอร่อยแค่ไหนดู กะจะไม่ให้เหลือเลยใช่ไหม
ใช่
นี่ทุกคนคะปูในส้มตำอ่ะ สดมากอร่อยมาก อร่อยอุ๊ยไม่อยากให้เหลือเลยอยากกินให้หมด
แล้วก็จะมีเพิ่มเติมนะครับเป็นขนมหวานนะครับเป็นข้าวเหนียวมะม่วงนะครับเป็นมะม่วงน้ำดอกไม้แท้เลยนะครับจากประเทศไทยแล้วก็เป็นลอดช่องวัดเจดจากประเทศไทยเหมือนกันครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
กะทิเข้มข้นสมแล้วที่เป็นวัดเจด โอ้ยอร่อยหรือเปล่าให้ดูนี่
หมดจานแล้ว
ของอร่อยเราต้องช่วยกันกิน
ร้านนี้อร่อยมาก อร่อยทุกอย่าง กินแล้วอยากมากินอีกค่ะ ថ្ងៃនេះខ្ញុំមកហូបបាយនៅអាហារថ្ងៃត្រង់នៅកន្លែងនេះគឺមកហូបនៅកន្លែងនេះឆ្ងាញ់គ្រប់មុខទាំងអស់ហូបហើយគឺចង់មកហូបទៀតតែម្ដង។
ขอลอกการบ้านปุ๊บนะคะ คือร้านเนี้ยอร่อยจนอยากมากินอีกค่ะสำหรับคลิปนี้เกดคงต้องขอจบแค่นี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ